สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ตอนนี้ชายเลิฟกับเลิศลักษณ์กำลัง รอรอนะคะ รอรอกำลัง แสดงเหยียบลูกโป่งนะคะนี่
ลูกก๋วยเตี๋ยวลูกก๋วยเตี๋ยว เหยียบ
เหยียบกันน้ำแตกเริ่มเหยียบกันน้ำแตก
เหยียบ
โอ้
เริ่มชนะแล้วครับเดี๋ยวเลือดรักก่อน
ไอ้เหยียบมาเลยเหยียบ
โอ้สพยพิกเตะแล้วเตะลูกบอลไปให้แล้วเลิศลักษณ์นะ
ผู้ใดเหยียบ
ฉันเริ่มแสดงเตะก่อนค่ะ ยอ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 เอาใจเย็นไก่แท้ยอยอโอ้ยคือไก่แท้
จะมาใกล้แท้ อันนั้นไหนบอก
เว้ย นะคะคิวต่อไปของเลิศลักษณ์นะคะ เตะบอลเขาโบลิ่ง เตะลูกบอลให้เตะขวดน้ำล้ม
มีการมีการ มีการข่มขู่คู่แข่งครับ
เอ้ยไปจากไหนไปจากไหนอย่าคุยอย่าคุย อย่าคุยอย่าคุยไปจากไหนอย่าคุยอย่าคุย อ่าตอนนี้กำลังตั้งลูกบอลนะคะกำลังตั้งลูกบอล กำลังตั้งขวดน้ำ
อย่าอย่าอย่าเขาหัว
เลิฟลูกที่สองแล้วนะคะเลิฟ
แล้วสู้สู้ห่วงโอ้โหคาถา
แกตกเลยนั่นตกตกตก
เอา
อ่ะเลิฟสู้สู้อ่ะเลิฟสู้สู้ เก่ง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 
นั่นเห็นบอกเขาบอกได้
เออหนาพูดหนาพูดหนา นี่ บอกว่าแล้วเบิ้งตาบาดยางบาดสิงตาหน่อยมาหายายหน่อยกูแล้ว
อย่าคุยอย่าคุย
เออตั้งนั้นละยายแกจะขี้โกง
ได้ค่ะพระวิไล
ลูกที่สามแล้วนะคะ ลูกที่สาม
ปล่อยปล่อยลงมาเบิ้งปล่อยมา
เลิฟว่าเห็นพี่เลิศเตะไปทางพุ่นสิหันไปทางพุ่นคือกันล่ะเห็นยายแจ๊ดว่าสั่น มามาเลิศมาเลิศมาเลิศมา เลิศเลิศมาว่าเลิศรักนั่นแม่ โอ้ย <laughs> ใจหยังดอกสารบนวุ่นวาย
บ่ได้เบิ้งบ่ได้เบิ้ง
แต่อันใช่ใช่เริ่มขี้โกงเด้อชอบเบียดเบียนไว้ หาเตะมาเตะมาลูกบอลให้ลูกบอลบอลนั่นเห็นขดบอลลิงบอลนั่น <laughs> บ่คือบ่คือบ่คือ
สองสาม
ระวังเด้อพอเติงเอ้ยไปกลางเจ้าเด้อ
ไปบ้านเด้อผู้ใดก็ได้เด้อ หนึ่ง
สวัสดีค่ะแม่แอน เฟิร์นเฟิร์นอาบน้ำ
นั่นนะคะลูกที่สี่
เอ๊ะมันจะเก่งเนาะ
<laughs> ให้กันละสั่นกันละสิเป็นว่าสั่น อาถรรพ์แห้งอาถรรพ์แห้งค่ะนี่นี่อาถรรพ์แห้งค่ะนี่ ตั้งแต่ตั้งตัวนี้มาว่ามีผู้ใดเตะเขาจะคนเลยนี่
ก็น้องคนว่าบ่ให้ตั้งบ่ได้เจ้าของตั้งเองมันจะเสียฐานหยังออก
กวดน้ำอาถรรพ์แห้ง <laughs> อีเสมอกันเสมอกันในคนละลูก อีเสมอ
พี่ประกาย
ตอนนี้กำลังเต้นเอาคะแนนกับ ไทยเลิฟนะคะนี่ มันนั่นว่าตะลูกข่อย
เอาเหยียบเหยียบเหยียบเอาผู้ใดสิเหยียบก้อนกันเอาผู้ใดสิเหยียบแตกก้อนกันเอาเอาเอาลูกแรกไป
ว่ามันนั่นว่าตะลูกข่อยลูกข่อยเตะเอาบ่เดี๋ยว
เหยียบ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 
เตะเอาเสาเหล็กนั่น
เหยียบ เหยียบยกขาขึ้น
มีเก่งมีเก่งก็มีชายเลิฟนะคะ
เอาสิแตกบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เขาไม่ได้เตะได้ลูกไปเหยียบ
เอาเหยียบแน่พัดขาม
โอ๊ย เอาเย็บเย็บเย็บ
โอ้ยเนาะ เหยียบลูกเหยียบโอ้ย เนาะ เหยียบเหยียบลูกเหยียบโอ้ย เอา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 เตะ
อะไรมาตะลูกข่อย
เหยียบเหยียบ
เอา
โอ้ย
เตะบอลจะนำเตะลูกโป่งมาท่านนี่ว่าแม่นเหยียบนะคะว่าให้แตกพ่อลูกนะคะนี่
โอ้ย
เอาตัวซอยบอฉันเริ่มซอยบอ
มันจะแตกก้อนลูกบ่เนาะเอาผู้ใดสิเหยียบผู้ใดสิแตกก้อนกันเอา
ลูกไปบ้าขวดเดียวใส่สามลูกให้มันแตกทีเดียวจะทรมานจิตใจลูกก่อน
เอา
ก็ติยางครบลูกไปบ้าง
เอาอย่างวนอยู่บัดนี้โอ้ย เตะไปให้ดาวแล้วพุ่นเอาดาวเหยียบ
เก็บดาวเก่ง
โอ้ย ยังบ่ทันมีไฟแตกก้อนลูกอยู่ โอ้เอาผู้ใดสิแตกก้อนกันเอา เอาไปสิแตกก้อนกันเอา เอา เอาเอาเอาเย็บเย็บละอ้วน
ไม่บอกอย่าแน่งอย่าแน่งหัวเบา
โอ้ได้แล้วลูกนึง เอาเร็วเร็วเร็วเอาอีก
เออเขาแตกแล้วไปจะความพันแตกเอาบ่ท่านนี่เออเขาแตกแล้วแต่ความพันแตกเอาบ่นี่เอา
เอามาแม่คนนี้เก็บลูกบอลใส่เก็บลูกบอล
คือพอแตกมาสิมาตินอ คือพอแตกมาสิมาตินอ
นั่นเห็นบ่ แตกอีกแล้ว เหยียบบ่เหยียบออกมาแทงเลยว่าสั่น ใส่อีกลูกนึงใส่เก็บออกเก็บออก อยู่น้ำพอพี่เด้พอพี่ สิไปต้อยน้องสิไปต้อยน้องสิไปต้อยน้องว่าสั่น
ยันโปกแตก ตัวซอยกับซอยยันโปกแตก เอาเอาเอาซอยระบาดท่านนี่เอา
เหยียบเหยียบเหยียบ
ตีซอยดาวเนี่ยน่ะเตะขาหลังเนี่ย
เหยียบปีเหยียบ
<laughs>
เอาเหยียบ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 ก่อนน้องเบิ้ง
เอาเอา
เหยียบเหยียบ
ลูกโป่งสามลูก
เหยียบเหยียบมาให้เหยียบมันได้เตะ
เออขามแล้วบุญขามแล้ว
เอาเหยียบ
ยังไม่แตกสักลูกนะคะยังไม่แตกสักลูกนะคะนี่
มันอยู่ใต้ข้างอยู่ใต้ข้างโลกเลยประกาศ
เขาหวงไว้เขาไม่ให้เขาหวง เขาหวงลูกบอลเอาไว้แต่ข้าง
เหยียบเหยียบ
ยันลูกบอลเก็บก็ยันลูกบอลเก็บยันลูกโป่งเก็บ
ปีตะละ
นี่นะคะ ตอนนี้เราขายหญ้ายังไม่หมดนะคะ ให้พ่อทองมาช่วยนะคะ ตะกร้าหยอดนะคะหยอดตะกร้านะคะนี่ โบเต้น เอาวางไว้เออวางไว้ กลัวเต้นถูกตะกร้านะคะ ต้องเอาพระเอกมาช่วยเด็กๆแล้วนะคะนี่
โอ้เตะจิตไงทวนเลยวะ
ลูกๆก็ยืนให้กำลังใจนะคะ พระเอกสองพระเอกนะคะพระเอกใหญ่กับพระเอกเล็กนะคะช่วยช่วยกันนะคะยังยังขายหญ้ายังไม่หมดนะคะนี่ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ